รู้สึกของพี่น่ะคือแบบเจ็บแป๊บๆเลย เวลาลูกมาเว้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่นี่ว่าพี่เนี่ยลำเอียงให้แต่น้องรักแต่น้องบ่เบิ่งผม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะมาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างอีกตามเคยนะคะมื้อนี้ก็หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ได้มานั่งปอกลงเนาะค่ะบ่ได้กินข้าวโซให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็ขอเป็นว่าเอาธรรมดาดีกว่าเนาะมีเรื่องเล่าสู่ฟังเพราะว่า มีพี่ผู้หนึ่งเนาะค่ะเพิ่นส่งเรื่องราวเข้ามาทางหลังบ้านก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับเรื่องราวเนาะค่ะเอามาแบ่งปันกันถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของคำว่าเป็นแม่ผู้หนึ่งเนาะค่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ด้วยที่ว่าคำว่าแม่นี่บ่แม่นว่ามีลูกผู้เดียว มีลูกทั้งเบิด5คนทุกคน อีก2คนต้องแบ่งแยกออกจั่งซี้เนาะค่ะ2คนหนึ่งเป็นทางฝั่งไทย3คนหนึ่งเป็นทางฝรั่งจั่งซี้เนาะค่ะ คือในการดูแลก็สิค่อนข้างที่จะยากแหน่จักหน่อยเพราะว่า2คนหนึ่งอยู่ฝั่งไทยนะคะก็สิเป็นแบบว่าคน2คนแรกนี่ก็สิใหญ่พอสมควรแล้วแล้วก็ผู้น้องนี่ก็คืออยู่ฝั่งทางนี้ก็คือเลี้ยงดูกันไปเนาะค่ะ ด้วยที่ว่าแม่น่ะก็ทั้งเอาใจใส่ทั้งสองฝ่ายล่ะแต่ว่าคำพูดหนึ่งที่แบบว่าเว้าแดกหน้าอกแม่มาเลยว่า แม่ทำไมไม่รักผมเลยไม่รักหนูเลย ทำไมแม่ทำกับผมอย่างนี้ดูท่าทางแม่จะรักลูกฝรั่งมากกว่าลูกคนไทย นี่คือลูกชายเว้าออกจั่งซี้แล้วผู้แม่เจ็บหน้าอกป๊าบป๊าบจักสิเว้าจั่งใดแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ก็ได้แต่นั่งกินเหล้า แก้กลุ้มไปพร้อมนะคะแล้วก็แก้ปัญหาในปมเจ้าของว่าลูกเป็นหยังจั่งคิดจั่งซี้เจ้าของ ทุกๆมื้อทุกๆเดือนก็คือส่งเสียลูกโดยที่ว่าคิดแค่ว่าเอาเงินตัวนี้ไปปลดล็อกตรงใดตรงหนึ่งให้เด็กน้อยเพื่อให้เขามีอนาคตที่ดีแต่ลูกเต้าก็คิดบ่คือเก่าบ่คือกันเนาะค่ะในความเป็นจริงของเราเองนี่เพิ่นก็สิพยายามบอกว่าลูกแม่ก็รักลูกทุกคนนั่นแหละทำไมลูกพูดอย่างนี้เนาะแต่ว่าด้วยลูกน่ะเห็นว่าแม่นี่คือเอาใจใส่ลูกทางฝั่งฝรั่งน้อยนี่หลายเกินไป แต่ผู้ใหญ่นั่นก็ อีกผู้หนึ่งนั่นก็คือใหญ่แล้วเขาก็เป็น ว่าง่ายๆดำเนินชีวิตของเขาได้แต่ผู้ที่สองพยายามเบิดทุกอย่างส่งเสียอย่างดีก็บ่เอานู่นนี่นั่นเพิ่นก็บ่นเนาะเพิ่นก็บ่นให้ฟังไม่รู้ว่าพี่จะทำยังไงพี่เหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยกับ การที่มาได้รับฟังลูกชายพี่ พูดออกมาในลักษณะนี้ พี่ไม่เข้าใจจริงๆพี่ขาดตรงไหนพี่ทำอะไรผิดบ้างเนาะเพิ่นก็พยายามเว้าตรงนั้นแต่ว่าลึกกว่านี้น้อง สาวสว่างนี่ก็บ่ได้ รู้จักมากมายนะคะเพิ่นก็เล่าไปเล่าไปเพิ่นว่าความรู้สึกของพี่น่ะคือแบบเจ็บแป๊บๆเลยเวลาลูกมาเว้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่นี่ว่าพี่เนี่ยลำเอียงให้แต่น้องรักแต่น้องบ่เบิ่งผม แล้วพี่ส่งเงินทุกเดือนทุกเดือนไปให้เขาเนี่ย ใช้จ่ายแม้กระทั่งค่าเล่าเรียนค่าอยู่ค่ากินพี่เอาเกรด A ให้หมดทุกอย่างพี่ให้ลูกถึงขนาดนั้น พี่ไม่เหลืออะไรเลย ถามว่าอยู่ฝั่งนี้พี่ก็ต้องดูแลน้องไหมก็ต้องดูแลเพราะเขายังไม่ได้โตเต็มที่เหมือนกับ คนที่อยู่ฝั่งเมืองไทยก็เลยบอกจังสีเนาะ น้อง มุ้ยนี่ก็เลยถามว่า แล้วพี่พูดยังไงกับลูกลูกถึงได้พูดอย่างนั้นล่ะพี่ด้วยความที่เด็กมันไม่เข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นเราก็ต้องแก้นะเราก็ต้องพูดคุยกับเขาปลดล็อกเขาตรงนั้นสิ ผู้เอื่อยนี่ก็เลยบอก พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะพี่ก็บอกเขาว่าต้องเรียนหนังสือให้จบเพื่ออนาคตตัวเองนะลูกลูกก็บ่ยอมไปโรงเรียน ก็ทะเลทลายส่งให้เรียนแบบอย่างดีก็บ่เรียน ก็เริ่มบ่นว่าแม่จังสั่นแม่จังซี่โดยที่แบบว่าคิดแต่ว่าแม่นี่ให้ร้ายเจ้าของ เอ้าโง่กลับขึ้นมาเนาะสาวสว่างสิอธิบายอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่แม่คนหนึ่งนะคะที่มาพูดในลักษณะนี้คุณต้องเข้าใจจุดบึ้งในหัวอกของคำว่าแม่นะแม่นี่ให้ทุกอย่างจริงๆคอยเป็นลูกนะคอยบ่ทันได้เป็นแม่คนแต่ความรู้สึกคำว่าเป็นลูกนี่ล่ะมันรู้สึกแบบว่าคือมันเปี่ยมล้นแล้วนะแต่บอกตรงๆว่าความคิดของเฮามันก็แตกแยกออกมาเพราะว่าเฮาเป็นผู้หญิงหนึ่งคำว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายจะแตกต่างกันเนาะ ด้วยถ้าเขาเก็บอะไรฝังจำแล้วน่ะฝังใจพร้อมนะทุกคนบ่ธรรมดา นี่คือผู้ชายเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ทุกๆคน ด้วยคำนั้นออกมาปุ๊บแม่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดสิจู่โจมลูกก็สิไปตีไปเทศหยังลูกก็บ่ได้ เพราะว่าด้วยความลำบากที่แกพยายามเฮ็ดทุกอย่างให้ลูกน่ะคิดดูว่าส่งตังกลับบ้านเนี่ย คนเงินเดือนธรรมดาใช้ไม่ได้หรอกทุกคนนะคะมันต้องเยอะนะ ลูกทั้งเบิดหาคนต้องเลี้ยง พ่อเลี้ยงเป็นคนทำทุกอย่างให้หมดนะเงินข้าวของเงินทองเนี่ยซื้อให้หมดซื้อให้เหมือนกันหมดไม่ตกขาดบกพร่องแต่ว่าลูกทางฝั่ง ลูกชายคนเล็กทางฝั่งไทยดันมาโวยวายว่าพี่อย่างนี้พี่ไม่รู้ว่าพี่จะพูดยังไงพี่ทำอะไรผิดพลาดไปไหม ข่อยก็เลยว่า ข่อยบ่แน่ใจเด้อข่อยอธิบายเจ้าบ่ได้ตรงนี้เพราะว่าจุดประสงค์หลักเลยคือเด็กน้อยเขาต้องการอิหยังความรักของเขานี่คือเขาต้องการอิหยังพี่เคยคุยกับเขาบ่หรือว่าพี่บ่ได้อยู่โดนกับเขาหรือจั่งใดพี่พยายามทำทุกอย่างแล้วน้องไม่ใช่ว่าพี่ไม่ทำแต่ด้วยความที่ ภาษามันต่างกันอะทั้งสองฝ่ายมันภาษาต่างกันแล้วพี่ไม่รู้จะเลี้ยงเขาให้ไปเป็นยังไง รู้ไหมว่า คิดดูว่าเขาทำตัวแย่ขนาดไหนจนกระทั่งไปถึง ติดตะแลงแกงเลยนะไม่ใช่ธรรมดา แล้วปรากฏว่าบอกว่าพี่ทำผิด บอกว่าพี่ไม่รักเขา พี่ไม่รักเขาตรงไหน พี่ทำอะไรผิด ด้วยคำบอกของเราเนาะ คนที่เป็นแม่น่ะบ่จำเป็นต้องรอคอยหยดน้ำตาแต่ละหยดย้อยออกมา เพื่อที่สิมาเว้าความรู้สึกตัวนี้ให้ทุกเจ้าฟัง หรือว่าเว้าตัวนี้ให้ลูกฟัง ลูก อันที่จริงนะ ลูกควรที่จะเข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ตั้งแต่จุดประสงค์แรกที่แม่ทำไมต้องไปได้แฟนฝรั่งมาแล้วเพื่อมาส่งเสียคุณนะ ตั้งแต่ต้นพู้นแล้วนะคะ ตอนนี้อายุโตมากแล้ว คุณควรทำความเข้าใจอีกรอบหนึ่ง ปรับนะคะ ปรับตัวเองให้ดีขึ้น ถ้าไปฟังเนื้อหาหลายๆคนน่ะ คุณจะรู้เลยว่าคุณโชคดีขนาดไหนที่มีแม่ที่แบบว่าคอยเอาอกเอาใจคุณ คอยพูดง่ายๆช่วยเหลือทุกด้านน่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์ส่งไปลูก บ่ได้คิดว่าแม่เหนื่อยส่ำใด หรือว่าบ่ได้คิดว่าพ่อเลี้ยงน่ะเหนื่อยส่ำใด ในสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ อยากจะให้ลูกๆทุกคนฟังเป็นบทเรียนเนาะ เรายังเด็กก็จริงนะ อายุยังไม่พ้นบรรลุนิติภาวะ หรือว่าเริ่มจะพ้นเขตนั้นไปแล้วนะ อันที่จริงน่ะ ไม่ต้องรอให้พ่อกับแม่พูดเยอะ เพราะว่าต่างคนต่างทำมาหากินช่วยเหลือเราทุกด้าน เราไม่ได้ขาดอะไรนะ เรามีน้องมาเพิ่มเราก็ไม่ได้ขาดคำว่าความรักจากแม่ เพียงแค่ว่าความรักจากแม่ไม่ได้อยู่กับอ้อมแขนของแม่โดยตลอดนะ เข้าใจความรู้สึกนะทุกคน ถ้าสิเว้าจั่งซั้นข่อยผู้หนึ่งแฮ่งสิขาดหนักนะ เพราะหยังข่อยแฮ่งต้องออกจากบ้านไปเรียนทางไกลนะ จากอกแม่ไปโดยที่ข่อยบ่รู้จักว่าการเดินทางเส้นทางหนึ่งไปอยู่ข้างนอกบ้านน่ะ มันเป็นยังไงสำหรับคนที่เคยอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนอยู่กับพ่อกับแม่พร้อมหน้าพร้อมตา นี่คือปัจจัยหลักเลยนะคะ อย่าไปพูดอย่าไปว่าแม่อย่างนั้น ความรู้สึกของแม่น่ะ มันเข้าใจยากนะ ถ้าคุณไปพูดถึงขนาดนั้นน่ะ เขาจมปักกับอะไรคำพูดของลูกนะ ที่ดูถูกดูแคลนเขา แล้วมันเจ็บแทน มันแหนบ มันแทงทิ่มอยู่ในอกเขาน่ะ คิดดูว่าเขาต้องรักษานานเท่าไหร่มันถึงจะหาย เป็นไปได้นะคะ คำว่าพ่อแม่ยังไงเขาก็เป็นพ่อเป็นแม่เรา เขาเป็นคนที่ให้ชีวิตเรามา เราควรทำความเข้าใจเยอะๆ อย่าคิดว่ามันมีแค่วันสองวัน เขาใช้ทั้งชีวิตของเขาน่ะ เพื่อจะให้ชีวิตหนึ่งออกมาจากจุดๆนั้น หรือว่าผ่านพ้นมาด้วยดีตั้งแต่วันแรกเกิดจนถึงตอนคุณอายุขนาดนี้ คุณต้องเข้าใจจุดนั้นด้วย บางทีพ่อแม่น่ะ หาตังมาเนี่ย พูดตรงๆนะ ถามว่าผิดไหมที่เขาออกจากจุดนั้นไป แล้วทิ้งคุณไประยะหนึ่ง โดยที่เขาไม่ได้ดูดำดูดีคุณ แต่ยังมีคนดูแลคุณอยู่นะ ถ้าตอนนั้นมันก็จะเข้าใจอีกในบทบาทหนึ่งนะ แต่ว่าถ้ากับข่อยเองนี่ข่อยบอกเลยว่า ด้วยเหตุและผลของผู้ใหญ่ เราต้องวางทิ้งไว้เลยละทิ้งไว้ แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าแม่ยังอยู่กับเราอยู่ เขาเลี้ยงดูเราอยู่ แล้วเขาไม่ได้หาถามใจเราในเนื้อหาต่างๆเลยนะ แม่คอยอุ้มชูตลอด อย่าน้อยใจนะคะทุกคน นี่พยายามเข้าใจให้เยอะ ถ้ามีแม่ที่รักเรา อุ้มชูเราอยู่ตลอด ให้ความช่วยเหลือเราตลอด จนกระทั่งจนถึงฝั่งฝา หรือใกล้จะถึงจุดนาทีที่คุณต้องยืนด้วยตัวเองแล้ว คุณก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะ มันลำบากนะ หนึ่งชีวิตกว่าจะเลี้ยงดูได้นะ ไม่ใช่ง่ายเลยสำหรับคำว่าแม่นะคะ ตัวนี้ทำความเข้าใจเยอะๆเนาะ แกก็พูดไปแล้วแกก็เหมือนกับรู้สึกแย่มากๆ รู้สึกแย่มากๆในความที่มานำเรื่องตัวนี้มาเล่าน่ะ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ลูกๆที่จะมาทำกันอย่างนี้ แกพูดอย่างนี้ อยากจะเล่านะ อยากจะบอกเขา แต่พี่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เพราะว่าความคิดของเขาอ่ะ มันแยกออกไปอีกมุมนึง เพราะเขาเริ่มอายุย่างเข้า18แล้ว 18 19เนี่ย มันเกินแล้วนะ มันเกินไปแล้ว แกก็บอกเนาะ แต่ว่าข่อยกับข่อย ข่อยก็ได้แกเป็นผู้ฟังทุกคน ด้วยความที่รู้สึกเป็นลูกเนี่ย ข่อยก็เลยได้มาตอบโจทย์ตรงนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ จังไดก็ตามนะคะ คำว่าพ่อว่าแม่เนี่ย ยังไงก็เป็นพระในบ้านที่เราควรดูแล แล้วก็เข้าใจเขาให้มากนะคะ ไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายกับเขา แต่ว่าถ้าเขารักเราจริงๆ แล้วคำว่าพ่อว่าแม่ไม่เคยขอจากลูกเลยเนี่ย มันเป็นบุญประเสริฐมากๆเลยนะ ขออย่างเดียวขอให้ลูกเป็นคนดี ขอเยอะๆ เคยได้ยินไหม ไม่ต้องการอะไรมาก ขอให้ลูกเป็นคนดี อยู่ได้ในทุกๆที่ ในสังคมนี้ขอให้ลูกยืนกลางเลยเป็นคนดีได้ก็พอแล้วนะ อย่างอื่นไม่ขอ เงินทองอ่ะเป็นของนอกกาย แกจะพูดอย่างนี้ตลอดนะ ถ้าเป็นพ่อแม่ฝั่งสาวสว่างนี่จะเป็นอย่างนั้น แต่คำว่าพ่อว่าแม่ของพี่คนนี้ เขารัก เขาประคบประหงมมาน่ะ เขาอยากให้ลูกเขาทุกคนน่ะ คือประสบความสำเร็จ แต่ปรากฏว่า คนหนึ่งผ่านไป คนที่สองยังไม่ผ่านอีกนะ แล้วคนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า ยังอยู่กับเขาอยู่เนี่ย คิดดูว่าเขาต้องดูแลกี่ชีวิต ภายในระยะเวลาเดียวกันนี่ ดูแลกี่ชีวิต อ่ะ นี่แหละคือพยายามเข้าใจนะ คำว่าแม่เยอะๆทุกคน ใครเป็นลูกนะคะ หันกลับไปทุกๆปีนะ ถ้ามีโอกาสนะคะ กราบเท้าพ่อกราบเท้าแม่ แล้วขออโหสินะคะ อย่าล่วงเกินเยอะ เพราะเรามีเวลาไม่มากนะคะ ที่จะคุยกันได้ทุกๆวัน มันเป็นการที่เอาใจใส่อะไรไม่ต้องเยอะ ขอแค่คำว่ารักพ่อรักแม่ แล้วก็รอยยิ้มที่ดีให้กันและกัน ก็พอแค่นั้นจริงๆนะคะ ฝากไว้นะคะ พี่เขาขออย่างเดียวคือฝากส่งต่อให้พี่หน่อย พี่พูดเองไม่ได้ พี่ตื้นตันซะเหลือเกินกับจุดนี้ ตรงนี้นะก็คืออยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจทำความเข้าใจเยอะๆนะคะทำอะไรก็ได้ให้พ่อแม่สบายใจแล้วเราเป็นสุขด้วย มันจะดีมากๆเลย ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ